มันจบแล้วจบแล้ว
มันจบแล้วค่ะบอส ตีตั๋วไปทริปฮ่องกงทั้งหมด สิบแปด รายด้วยกัน
เดี๋ยวผมจะแสดงหมายจับนะครับข้อความในหมายจับให้เขาฟังแจ้งสิทธิ์ให้ทราบ
นำทีมโดยบอสพอลด้านบอสดาราก็ไม่รอดจ้า ซึ่งคนที่นำกันเข้าสู่ The Icon ก็คือภรรยาสุดที่รักพลอยอัยดานี่เอง
ผมได้รู้จัก The Icon Group จริงๆแล้วต้นเหตุคือจากคุณภรรยา
จากคุณภรรยา
เป็นอีกหนึ่งแม่ทีมรายใหญ่ที่เพจอีซอขยี้ข่าวเผยว่า ปีแรกๆได้เดือนละหลักแสนหลังๆได้หลักล้านเลยทีเดียว มีแม่ลูกอ่อนโดนตกเพราะนางเยอะแต่ไงตอนสามกับหนังคนละม้วนอีกแล้ว เพราะกันบอกว่าศึกษาทุกอย่างมาอย่างดี จึงให้ภรรยาทำด้วยจ้า
คุณพลอยก็ถามว่ามันดีไหม อย่างที่ผมบอก ถ้าผมเชื่อมั่นว่ามันคือความถูกต้องและมันดี ผมก็บอกพลอยสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันดี ถ้าคุณอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองทำเลย
โดยบอสกันก็นับว่าทุ่มเทให้กับบทบาท ซี อี โอ สุดพลังใจ เปรียบเสมือนแม่เหล็กชิ้นใหญ่ที่ทำให้ชื่อเสียงของ The Icon กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น
และที่กันได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนของที่เนี่ยรู้สึกยังไงกับตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้บ้างครับ
หวังว่ามันคงจะทำให้ The Icon Group ต้องเป็นที่รู้จักมากขึ้น ได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้น และเข้าถึงผู้คนได้มากกว่าเดิมอย่างเยอะๆ
หรือนี่จะเป็นคำตอบที่พี่ยุทธขอถามแบบบ้านๆเลยว่าทำไมเป็นพรีเซนเตอร์ทุกตัวเหมือนกัน แต่กันกลับได้เงินมากกว่าเพื่อนดาราคนอื่น
กันกันตถาวรได้มากที่สุด
ทั้งสามท่านจริงๆก็เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าทุกชนิดเหมือนกันถูกไหมคะถ้าฟังจากคุณพอ
เพราะอะไรถึงมากกว่า
นอกจากนี้บอสพอก็ยังเผยในรายการหนึ่งว่าพลอยภรรยาของกันเคยเป็นตัวแทนจำหน่ายของ The Icon จริง แต่ได้หยุดทำงานไปเนื่องจากมีลูกนั่นเอง
คุณพลอยแฟนคุณกันเนี่ยเป็นแม่ขายด้วยหรือเปล่า
เคยเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็พอน้องคลอดลูกอะครับก็น้องก็บอกมันคงจะไม่ได้มีเวลามาโฟกัสเลยก็จะโฟกัสดูแลลูก
ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ผัวหาบเมียคอนไม่เกินจริง โดยคู่ของกันและพลอยก็คบหาดูใจกันมาถึงแต่งงานมีทายาทรวมๆแล้วก็อยู่ด้วยกันมากกว่า สิบห้า ปี เรียกได้ว่านานมากๆ ความรักหวานชื่น
วันนี้พลอยก็เลยซื้อมาเซอร์ไพรส์โลกมีแค่ หนึ่งพันสิบสี่ เรือน และมีในประเทศไทยแค่ ห้า เรือนเท่านั้น
ห้าเรือนเท่านั้น เฮ้ย
นอกจากจะพากันสร้างครอบครัวจนมีทายาทที่น่ารักถึงสองคนแล้ว กันและพลอยก็ยังพากันสร้างอาชีพอีกด้วย โดยกันก็ได้ชื่อว่าเป็นพ่อบุญทุ่มตัวจริง ดูแลภรรยาดีมาก ปีปีหนึ่งบ้านนี้เขาจัดทริปเที่ยวต่างประเทศ สองถึงสาม ทริปพาลูกน้อยท่องโลกกว้างเที่ยวสวนสนุกในต่างแดน เห็นแล้วก็บอกได้คำเดียวว่าครอบครัวอบอุ่นมาก แถมกันและพลอยก็แทบไม่เคยห่างกันไปไหนไกลหมดตอนกันต้องไปทำงานต่างประเทศหลายวัน ก็โชว์มุ้งมิ้งเขียนจดหมายด้วยลายมือบอกรักและคิดถึงพลอยมาก เป็นการโชว์หวานสไตล์คู่รักยุค เก้าสิบ จริงๆ ตั้งแต่มีลูกความรักของพ่อแม่ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับความเอาใจใส่ตอนที่พลอยคลอดลูกกันก็ลางานมาช่วยดูแลอย่างเต็มเวลาเข้าอกเข้าใจภรรยาเป็นที่สุดวาสนาของพลอยมีสามีที่รักเธอและรักครอบครัวมากมายขนาดนี้ แถมภาพลักษณ์ความเป็นคนบันเทิงที่วางตัวดีมาตลอดของกัน ก็ยังทำให้ เอฟ ซี หลายคนเข้ามาลงทุนเพราะเชื่อคำพูดของดาราในดวงใจ
จงใช้ตัวเองเป็นความเสียสละที่ทำให้คนอื่นๆรอบตัวคนสามารถอยู่ได้อย่างสุขสบาย
จนท่านธนกิจยังต้องออกมาโพสต์ถึงกันเลยว่ารู้ไหมมีแฟนคลับคุณเชื่อคำพูด เอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุนจนเกือบจะจากโลกนี้ไป โชคดีที่ลูกมาเตือนสติได้ทัน คุณสุขสบายแต่แฟนคลับที่รักเกือบต้องเสียทุกอย่างไปฟังแล้วชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์บอกคุณรักลูกรักครอบครัวของคุณ คนอื่นเขาก็รักเช่นกัน บ้างก็บอกว่าอยากให้กันผ่านมาเห็นโพสต์นี้บ้าง อยากรู้จริงๆว่าเขาจะรู้สึกยังไงคะ